สวัสดีครับทุกท่านมาอีกหนึ่งรอบนะครับมาอีกหนึ่งครั้งกับช่องตะวัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 11 นะครับ เป็นเลขเด่นบนและเลขเด่นล่าง ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 นะครับ มารับชมเลขเด่น แอดท่านนี้เลยนะครับ แอดท่านนี้ชื่อว่าแอด Good Luck นะครับ ซึ่งให้เลขเด่นบนมา 4 ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมา ให้ 2 3 5 6 เด่นบน ให้เข้า 2 ตัว ให้เข้าที่เลข 3 ที่หลักร้อยบน ให้เข้า 2 ที่หลักหน่วยบนนะครับ สลากออก 392 แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง เข้าบนมาแล้ว 10 งวด และหลุดบนไป 1 งวดนะครับ ทั้งหมด 11 งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอด Good Luck ให้ 2 3 5 6 ให้ 2 3 5 6 เด่นบนทุกหลักนะครับ ให้เหมือนงวดที่ผ่านมา ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก 10 หน่วยบนนะครับ มาได้ใน 2 ตัวบน ให้มา 5 ตัวด้วยกันของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมา ก็ให้เข้าไปที่เลข 2 นะครับให้เข้าที่หลักหน่วยบน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง เข้าหลัก 10 หน่วยบนมาแล้วทั้งหมด 5 งวดติดด้วยกันนะครับ เข้ามาแล้ว 5 งวดติดด้วยกัน ให้เข้า 10 บ้างให้เข้าหน่วยบ้างนะครับ สำหรับงวดนี้แอดมีตัง ให้ 03789 ให้ 03789 เด่นที่หลัก 10 หน่วยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลัก 10 หน่วยบนกันแล้ว มาดูเลขเด่นหลัก 10 หน่วยล่างกันนะครับ มาได้ที่ 2 ตัวล่าง อาจมา 1 ตัวหรือว่า 2 ตัว ของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลข0นะครับให้เข้าที่หลัก10ล่าง แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง5งวดที่ผ่านมา เข้าล่างมาแล้ว4งวด และหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดมีตัง ให้01589 01589เด่นล่างทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นมาและให้เลขรองมา พร้อมชุด3ตัวชุด2ตัว ถ้าเราดูใน2งวดที่ผ่านมานะครับ งวดแรกก็ให้เข้าไปที่เลขเด่นรองนะครับก็คือเลข5ให้เข้า52นะครับ ส่วนในงวดล่าสุดก็ให้เข้าเด่นนะครับให้เข้าไปที่เลข0ส่วนการจับชุดก็หลุดไปนิดเดียวนะครับหลุดทั้งบนทั้งล่าง สำหรับวันนี้เสือตกถังพลังเงินดี ให้เลขเด่น6นะครับ ส่วนเลขรองก็คือเลข4พร้อมจับชุด3ตัวมาให้นะครับ8ชุดด้วยกัน และชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวบนล่าง ซึ่งจะเป็นเลขไปและกลับนะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นกันนะครับเลขเด่น3ตัว มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ของลาภผลพูนทวีนะครับ พร้อมทั้งนำเลขเด่นไปจับชุด2ตัวบนล่าง ในงวดที่ผ่านมาให้5 7 8เด่นบนล่างนะครับก็หลุดไปทั้งบนทั้งล่าง แต่ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา เข้าเด่นบนมา2งวดนะครับ และหลุดไป1งวด ซึ่ง2งวดก็ให้เข้าทั้ง2ตัวนะครับ บางงวดก็ให้เข้าคู่โต๊ดนะครับ แต่ถ้าจริงๆเราก็ต้องมองว่าเป็น ชุดเด่น2ตัวบนล่างนะครับคู่โต๊ดไม่เกี่ยว สำหรับวันนี้ลาภผลพูนทวีให้เลขเด่นบนล่าง2 3 6 2 3 6 จับชุด2ตัวบนล่างมาให้ 2 1 2 4 2 8 3 1 3 4 3 8 6 1 6 4 และ 68 นะครับ จากนั้นมาดูเลขเจาะใจกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขเจาะใจของแอดลุงหวัง ให้เลขเด่นมานะครับ2ตัวและก็เลขเน้น พร้อมจับชุด2คู่เงินและชุดขุมทรัพย์3ตัวนะครับ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาให้4กับ5เด่นก็หลุดไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ถ้าเราดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดแรกนะครับตามใบก็ให้เข้าเด่นที่เลข5ส่วนการจับชุดก็หลุดไปนิดเดียวนะครับ สำหรับวันนี้เลขเจาะใจของแอดลุงหวังให้เลขเด่น3กับ7 3กับ7เน้นไปที่เลข7นะครับเด่นบนล่าง ชุด2ตัวคู่เงิน 73 74 75 78 34 35 36 38ส่วนชุดขุมทรัพย์3ตัวนะครับ473 473นะครับ วางไว้เป็นแนวทางนะครับ หลังจากนั้นมาดูเด่นแต้มล่างกันนะครับ ซึ่งจะมีเด่นแต้มล่างของแอดกลุ่มรักกันพารวย และของแอดวันชัยนะครับ ซึ่งจะนำมาจับชนกันนะครับ ถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมา ก็ให้เข้าแต้มที่เลข6นะครับ สลักออก06เท่ากับแต้ม6ก็เข้าทั้ง2แอดด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังก็มีหลุดอยู่บ้างนะครับ สำหรับวันนี้ทั้ง2แอดนะครับให้เด่นแต้มล่างที่ชนกัน ก็จะเหลือแต้มเด่นที่ชน5ตัวก็คือแต้มเด่น3 4 5 6 9 3 4 5 6 9นะครับ จากนั้นมาดูเลขติดล่างกันนะครับ หรือว่าเลขเด่นล่างมาได้ใน2ตัวล่างให้มา5ตัวของแอดนาคิโณนะครับ ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา หลุดล่างไป1งวดนะครับงวดวันที่16พฤษภาคม68ส่วน2งวดล่าสุดก็ให้เข้าล่างนะครับทั้ง2งวดติด ให้เข้า02ทั้ง2ตัว ล่าสุดให้เข้าที่เลข6นะครับ สำหรับวันนี้เลขติดล่างเลขเด่นล่าง5ตัวของแอดนาคิโณมี05689 05689นะครับ จากนั้นมาดูชุดเต็ม2ตัวบน2ตัวล่าง ของแอดคุณยายผารักคำนวณนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดเด่นล่างบนไปและกราบ ถ้าเราดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดแรกให้เข้าล่างที่เลข20นะครับ แต่ในงวดล่าสุดก็ให้เข้าบนที่เลข92ซึ่งชุด เต็มบนล่างของแอดคุณยายผารักคำนวณนะครับ ก็เข้า2ตัวบน2ตัวล่างได้หลายงวดนะครับ นานๆจะหลุดครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่เดินดี สำหรับงวดนี้แอดคุณยายผาให้ชุดเด่น2ตัวบนล่างชุดเต็ม มีเลขเด่น 45 46 48 49 42 จนถึงสุดท้าย 35 36 38 39 32 นะครับ เป็นชุดเด่น2ตัวบน2ตัวล่างไปและกลับนะครับมาได้ทั้งบนและล่าง สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง EP ที่ 11 มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับแอดด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีครับ